ฝาแฝดชัดๆน้องปีใหม่ สงกรานต์เจอกันแล้วใครว่าไม่ทำหน้าที่พ่อ น้องปีใหม่เอวาริณ เตชะณรงค์ เห็นมาตั้งแต่เป็นเบบีจนตอนนี้โตเป็นสาวเก้าขวบแล้ว และเพิ่งผ่านวันเกิดไปเมื่อไม่กี่วันก่อน และงานนี้ทำเอาคุณพ่อสุดหล่อสงกรานต์ เตชะณรงค์งานเข้าโดนชาวเน็ตแซะสนั่นโซเชียลถามหาหน้าที่พ่อ เพราะไม่เห็นโพสต์อวยพรวันเกิดลูกสาวสุดที่รักล่าสุดสงกรานต์ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมภาพคู่ลูกสาวชื่นมื่นระบุแคปชั่นว่า Love you ด้านคุณปู่ไพวงษ์ก็ได้โพสต์คลิปหลานสาวกับคุณย่าคนสวย กอดกันแน่นหนึบด้วยความรักความคิดถึงทำเอาเหล่า เอฟ ซี เห็นแล้วก็อดใจยิ้มตามไม่ได้เลย ขอบคุณที่มาจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ